สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ Oaker จะมาพูดถึงตารางการแข่งขัน ยู สิบเก้า ชิงแชมป์โลกครับ ที่ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับใกล้จะเริ่มทำการแข่งขันกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าตามเวลาประเทศไทยนะครับ ทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็จะลงแข่งขันนะครับเพื่อนๆในวันที่สามนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแข่งขันเนี่ยก็เริ่มกันมาตั้งแต่วันที่สองแล้วนะครับ เอาตามเวลาประเทศไทยนะ ซึ่งวันนี้ Oaker ก็จะมาชี้แจงครับว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยแข่งวันไหนกันบ้างครับ แล้วก็กติกาในการแข่งขันเนี่ยชิงแชมป์โลก ยู สิบเก้า เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบซึ่งวันนี้ Oaker จะมาชี้แจงแถลงไขนะครับเพื่อนๆแล้วก็วิเคราะห์ด้วยครับว่าทีมชาติไทยเจอกับคู่แข่งในแต่ละทีมเนี่ยมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับ รวมถึงครับรอบสองครับทีมชาติไทยมีโอกาสเจอทีมไหนแล้วไปไขว้กับกลุ่มอะไรนะครับเนเกอร์จัดหนักจัดเต็มให้นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เราไปเริ่มกันที่ในเรื่องของตารางการแข่งขันกันก่อนเลยนะครับ ชิงแชมป์โลกของทีมชาติไทยเนี่ย ยู สิบเก้า ผู้หญิงนะ ก็ต้องบอกว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกับเม็กซิโก แคนาดา อียิปต์ เยอรมัน แล้วก็โครเอเชียนะครับ รายการนี้แข่งที่โครเอเชียนะครับเพื่อนๆจริงๆเนี่ยก็มีการแข่งขันกันกันในหลากหลายประเทศนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าทางฝั่งของทีมชาติไทยของเราเนี่ยไปแข่งที่โครเอเชียนะครับเพื่อนๆ เอ้าก็เป็นเป็นเซอร์เบียกับโครเอเชียอ่ะที่เป็นเจ้าภาพอ่ะบอกอย่างนี้ก็เลยแล้วกันนะครับสองประเทศเนาะ ไทยเราเนี่ยอยู่ที่ประเทศโครเอเชียนะครับ ไปเริ่มกันที่กติกากันก่อนเลยนะครับเพื่อนๆเนาะก็คือนะครับในแต่ละกลุ่มนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันหกทีม แล้วจะเอาทีมที่เข้ารอบต่อไปนะครับเพื่อนๆเอาไปสี่ทีมนะครับอ่าหมายความว่าจะมีทีมที่เข้ารอบสี่ทีม จะมีทีมที่ตกรอบเนี่ย สองทีมอ่าก็ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าพอกติกาเป็นแบบนี้พื้นที่ของทีมชาติไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับในโอกาสเข้ารอบในโอกาสเข้ารอบนะครับอ่ะไปดูตารางการแข่งขันบวกกับวิเคราะห์ไปเลยก็แล้วกันนะครับแมตช์แรกทีมชาติไทยเนี่ยลงแข่งวันที่สามนะเวลาตีสองสิบห้าเจอกับเม็กซิโกครับแหมเกมแรกก็ดึกเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊กมองว่าพวกเราเนี่ยยังไงก็ดึกก็ดึกครับตื่นมาให้กำลังใจน้องๆกันนะครับเจอกับเม็กซิโกซึ่งแน่นอนครับผมมองว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยไม่ได้เป็นรองนะครับแต่ถามว่าเหนือกว่าไหมจริงๆแล้ววอลเลย์บอลเด็กเนี่ยโอ๊กว่ามันก็มีความใกล้เคียงกันนะจริงๆแล้วเม็กซิโกเนี่ยเขาก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับสำหรับในเรื่องของวอลเลย์บอลนะแต่โอ๊กมองว่าทีมชาติไทยของเราก็ยังเหลื่อมกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊กมองว่าการเจอเม็กซิโกเนี่ยโอเคแหละมันไม่ใช่งานง่ายแต่โอ๊กเชื่อว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยน่าจะสามารถผ่านเม็กซิโกได้นะอันนี้เราว่ากันตามฟอร์มนะครับซึ่งโอ๊กมองว่าเราน่าจะผ่านได้อ่าในการเจอกับเม็กซิโกนะครับเพื่อนๆแล้วก็เกมต่อมาครับเจอกับแคนาดานะครับแน่นอนว่าในรุ่นผู้ใหญ่ในแคนาดาโอ๊กมองว่าพวกเขาก็ไม่เบา นะครับแต่พอมาเป็นชุดเด็กเนี่ยโอ๊คมองว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยแอบดูดีกว่านะอ่าแอบดูดีกว่าแอบดูดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊คมองว่าทีมชาติไทยเราเจอกับแคนาดามีโอกาสเป็นไปได้ที่เราจะสามารถเก็บชัยชนะได้ตรงนี้คือสิ่งสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเราสามารถเก็บเม็กซิโกเก็บแคนาดาได้ในสองเกมแรกเนี่ยหมายความว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยโอกาสเข้ารอบสูงมากๆเพื่อนๆ สูงมากๆอ่ะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องลุ้นกันนะครับแล้วก็นัดที่สามครับเราจะเจอกับอียิปต์ครับแน่นอนครับว่าอียิปต์เนี่ยก็เป็นทีมที่ดีนะในในในฝั่งฝั่งของแอฟริกาเขาเลยครับแน่นอนว่าเจอกับทีมชาติไทยเนี่ยเราก็บอกกันตามตรงนะว่าเราก็เหนือกว่าเพื่อนๆเราเหนือกว่านะครับในเรื่องของมาตรฐานวิธีการเล่นอะไรแบบนี้โอเคแหละอาจจะในชุดเด็กเนาะในเรื่องของโมเมนตัมในเรื่องของสมาธิเป็นสิ่งสำคัญแต่ว่าถ้ามองกันด้วย skill แล้วเนี่ยโอ๊กว่าเราไม่เป็นรองฝั่งอียิปต์นะอ่าเพียงแต่ว่าเราก็คงจะต้องประมาทไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอียิปต์โอ๊กเชื่อว่าเราผ่านได้นะครับถ้าเป็นไปตามที่โอ๊กวิเคราะห์นะสมมุตินะครับสามนัดแรกเนี่ยเราสามารถเก็บชัยชนะได้สามนัดเลยเนี่ยโอกาสเข้ารอบเนี่ยสูงมากๆเพื่อนๆเพราะอย่างที่บอกไปครับมีหกทีมเอาเข้าสี่ทีมอ่ะเออโอกาสเข้าของเราเนี่ยสูงมากๆจริงๆนะครับก็ขอให้เป็นไปตามนั้นนะครับหรือเต็มที่สะดุดสักสักเกมนึงเนี่ยเราเก็บสองเกมได้เนี่ยโอกาสเข้ารอบของเราก็ยังสูงอยู่นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊คเชื่อว่าสามเกมแรกจะเป็นสามเกมที่ค่อนข้างดุเดือดแล้วก็ทีมชาติไทยน่าจะเก็บชัยชนะได้นะอันนี้มุมมองส่วนตัวเพื่อนคิดเห็นอย่างไรว่ากันมานะครับ ใต้คลิปได้เลยเนาะแล้วก็ทางฝั่งของนัดที่สี่เราเจอกับเยอรมันอันนี้หนักนิดนึงนะครับเยอรมันก็ถือว่าเป็นชาติที่เขาเขาเก่งอยู่แล้วทั้งทั้งทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันตรายอันตรายน่ากลัวนะครับแล้วก็นัดสุดท้ายเราโชคดีนิดนึงนะครับเจอเจ้าภาพโครเอเชียที่เราเจอเจ้าภาพโครเอเชียนัดสุดท้ายเนี่ยโอ๊คมองว่า เราอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะเข้ารอบไปแล้วหรือไม่ก็ต้องไม่ไม่ต้องไปเน้นไม่ต้องไปเหนื่อยมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเจอเจ้าภาพในในนัดสุดท้ายเนี่ยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่โอเคในระดับหนึ่งนะครับในในนัดสุดท้ายของรอบแรกนะอ่าเป็นเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ห้านัดที่เราลงเล่นเนี่ยโอ๊คมองว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็ดูดีกว่านะครับดูดีกว่าสามนัดแรกดูดีกว่าทุกทีมเลยนะในมุมของโอ๊คนะครับส่วนนัดเจอเยอรมันเนี่ยเขาอาจจะเหลื่อมๆเราส่วนเจอโครเอเชียเจอเจ้าภาพเนี่ยสูงใหญ่มาแน่เพื่อนๆสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องระวังนะโครเอเชียสูงใหญ่จริงๆก็อาจจะเหลื่อมๆเรานิดนึงแต่โอ๊คเชื่อว่าด้วยสถานการณ์ณตรงนั้นเนี่ยเราน่าจะเบาใจได้เปาะหนึ่งแล้วอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมชาติไทยของเราก็อาจจะไม่ได้เจองานหนักในรอบแรกด้วยการที่กติกาเนี่ยเขาเอาเข้ารอบถึงสี่ทีมนะครับมันก็เลยไม่หนักเนาะแน่นอนครับกลุ่ม A ครับจะไปไขว้กับกลุ่ม C เพื่อนๆ ซึ่งกลุ่ม C เนี่ย อุดมไปด้วยทีมที่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากๆเพื่อนๆอ่ะถ้าเราดูกันตามนี้นะก็มีสหรัฐอเมริกาตุรกีบัลแกเรียโปแลนด์เปรูสเปน ว่ากันตามเนื้อผ้าครับโอ๊กว่าอเมริกาตุรกีบัลแกเรียแล้วก็โปแลนด์เนี่ย สี่ทีมนี้น่าจะได้เข้านะ นะครับเปรูกับสเปนก็อาจจะสอดแทรกมาได้บ้างแต่ว่าก็ว่ากันตามเนื้อผ้านะครับสี่ทีมนี้น่าจะได้เข้าก็อยู่ที่ว่าทีมชาติไทยเราจะจบอันดับไหนถ้าจบอันดับสี่จะเจออันดับที่หนึ่งของกลุ่ม C ครับอ่าถ้าจบอันดับที่สองก็จะเจออันดับที่สามของกลุ่ม C จบอันดับที่สามก็จะเจออันดับที่สองของกลุ่ม C นะครับแล้วก็ถ้าจบอันดับที่หนึ่งก็จะเจออันดับที่สี่ของกลุ่ม C นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่แข่งในรอบสองครับหนีไม่พ้นทีมพวกนี้เพื่อนๆเป็นทีมยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นครับบัลแกเรียโปแลนด์ตุรกีแล้วก็ทางด้านของสหรัฐอเมริกานะเป็นไปได้อยากเจอบัลแกเรียนะ <laughs> เขาเรียกว่าแก้มือให้รุ่นใหญ่ก็หน่อยแก้มือให้ชุดใหญ่หน่อยนะครับแต่ก็ต้องดูครับว่าจะเป็นอย่างไรถ้าไทยจบที่สองบัลแกเรียจบที่สามก็อาจจะเจอกันก็ได้นะครับก็ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างไรขออย่างเดียวอย่าจบที่สี่นะครับในมุมอกนะจบที่สี่เนี่ยเราตึงแน่จบที่สี่เราตึงจริงๆนะครับเพราะว่าอาจจะเจอกับอเมริกาหรือตุรกีก็ได้นะครับจริงๆจบที่สามก็ตึงแล้วนะไปเจออันดับที่สองนะครับของกลุ่มนี้ก็อาจจะเป็นตุรกีหรืออเมริกาโหหนักหนักหมักหนักมากหนักมากๆแน่ๆนะครับเพื่อนๆเอาก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเส้นทางของ ยู สิบเก้า ทีมชาติไทยของเรานะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วรอบแรกไม่หนักแต่รอบสองโคตรหนักเพื่อนๆอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนในเรื่องของการถ่ายทอดสดเนี่ยเท่าที่โอ๊กไปดูมาเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่จะถ่ายทอดสดทาง YouTube ครับเพื่อนๆอ่า YouTube Volleyball World นะซึ่งจริงๆแล้วในรายการชิงแชมป์โลกของเด็กๆเนี่ยเขาก็จะถ่ายใน Volleyball World อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะดูกันได้เลยครับสบายๆนะตรงนั้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับใกล้ๆถึงวันอีกทีว่าตัวผู้เล่นเป็นอย่างไรอะไรแบบนี้เรามาลงลึกรายละเอียดกันนะครับเพื่อนๆวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะครับเรามาร่วมเชียร์วอลเลย์บอลทีมชาติไทยไปด้วยกันนะครับแล้วก็ชนิดกีฬาอื่น Oaker จัดหนักจัดเต็มให้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้โอเกอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ